无限的爱向全世界传开，永恒的关怀来自台湾之音 RTI。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย RTI เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
มาฟังข่าวแรกนะครับนายกรัฐมนตรีไฟเขียวกู้วิกฤตการท่องเที่ยวกระทรวงแรงงานเล็งประกาศเงื่อนไขการนำเข้าแรงงานต่างชาติของธุรกิจโรงแรมโฮมสเตย์ครึ่งหลังปีนี้นะครับนายจั๋วหลงไท่นายกรัฐมนตรีของไต้หวันกล่าวในพิธีเปิดงานมหกรรมการท่องเที่ยวนานาชาติไทเป 2025 เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ว่าเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นรัฐบาลมีหน้าที่หลัก 3 ประการนอกจากการสร้างเครือข่ายคมนาคมขนส่งที่สมบูรณ์แบบแล้วภายใต้หลักการใช้แรงงานท้องถิ่นมีสิทธิ์และก็โอกาสก่อนจะมีการนำเข้าแรงงานต่างชาติเพิ่มขึ้นและการปรับปรุงขั้นตอนการเข้าออกเมืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ต่อคำพูดของนายกรัฐมนตรีข้างต้นซึ่งก็ทำให้วงการภาคการท่องเที่ยวตีความว่ารัฐบาลจะเปิดให้ภาคการท่องเที่ยวสามารถนำเข้าแรงงานต่างชาติได้กระทรวงแรงงานแถลงว่ามีการสำรวจภาวะขาดแคลนแรงงานในแต่ละภาคอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานมีนโยบายเปิดรับแรงงานต่างชาติและเพิ่มค่าจ้างให้แรงงานท้องถิ่นอยู่แล้วทั้งหมดเป็นการพิจารณาเชิงระบบไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเท่านั้นนะครับ นายกรัฐมนตรีไต้หวันผู้นี้กล่าวว่าประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีขณะที่จัดทำงบประมาณปีถัดไปต้องบรรจุแนวคิดการขยายอุปสงค์ภายในประเทศและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ โดยรัฐบาลมีหน้าที่หลัก3ข้อในการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้แก่ 1. สร้างระบบคมนาคมขนส่งที่ดีและมีประสิทธิภาพเพราะหากไม่มีการคมนาคมที่ดีก็ยากที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางมาท่องเที่ยวไต้หวัน 2. ตอบสนองความต้องการแรงงานของภาคอุตสาหกรรม รัฐบาลจะผลักดันนโยบายใหม่ในการนำเข้าแรงงานต่างชาติ ภายใต้หลักการให้แรงงานในประเทศมีสิทธิ์และโอกาสก่อน จะมีการนำเข้าแรงงานต่างชาติเพิ่มมากขึ้น เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศและธุรกิจภาคการท่องเที่ยว ส่งผลให้คุณภาพการท่องเที่ยวภายในประเทศดีขึ้น และ 3. ปรับปรุงขั้นตอนการเข้าออกเมืองให้สะดวกยิ่งขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้สึกว่าไต้หวันเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ นายโจวหยงฮุยอธิบดีกรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกล่าวว่าธุรกิจโรงแรมโฮมสเตย์ประสบภาวะขาดแคลนแรงงานมานานโดยเฉพาะงานจัดและทำความสะอาดห้องพักผู้ประกอบการเรียกร้องเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาติมาโดยตลอดขณะนี้ได้บรรลุข้อตกลงและเงื่อนไขกับกระทรวงแรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับและได้รับการสนับสนุนจากนายกรัฐมนตรีจึงคาดว่ากระทรวงแรงงานจะประกาศมาตรการและเงื่อนไขในการนำเข้าแรงงานต่างชาติสำหรับธุรกิจโรงแรมโฮมสเตย์ในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับกลับมาฟังหลังจากที่ซบเซาอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด -19 ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแต่ต้องประสบภาวะขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวต่างเรียกร้องขอให้เปิดนำเข้าแรงงานต่างชาติแม้แต่สสทั้งหลายก็เสนอให้รัฐบาลควรจะเปิดให้ภาคบริการนำเข้าแรงงานต่างชาติได้อย่างมีเงื่อนไข ที่ผ่านมากระทรวงแรงงานชี้แจงว่าเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปสั่งซื้อสินค้าของภาคการผลิตลดน้อยลงความต้องการด้านแรงงานลดลงตามไปด้วยภาคบริการแม้นจะเรียกร้องมาตลอดว่าขาดแคลนแรงงานแต่การปรับขึ้นค่าจ้างและแก้ไขสวัสดิการพนักงานของผู้ประกอบการกลับไม่เด่นชัดดังนั้นนโยบายของกระทรวงแรงงานในปัจจุบันคือลดส่วนต่างความต้องการระหว่างนายจ้างและลูกจ้างให้น้อยลงหรือทำอย่างไรให้นายจ้างยอมปรับขึ้นค่าจ้างและปรับปรุงสวัสดิการของลูกจ้างท้องถิ่นก่อน กลับมาฟังปัจจุบันไต้หวันเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาติเดินทางมาทำงานใน10ประเภทกิจการนะครับได้แก่ลูกเรือประมงทะเลผู้อนุบาลองค์กรผู้อนุบาลในครัวเรือนและผู้ช่วยงานบ้านภาคการผลิตจ้างเหมาบริการภาคการผลิตก่อสร้างชำแหละเนื้อสัตว์งานเกษตรและก็งานจ้างเหมาบริการภาคการเกษตรสำหรับภาคบริการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมโฮมสเตย์หรือกิจการด้านการท่องเที่ยวอื่นๆรวมทั้งพนักงานนวดไต้หวันยังไม่อนุญาตเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาตินะครับ
โลโล ดังละติ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฟังข่าวต่อไปนะครับแรงงานกึ่งฝีมือเงื่อนไขเยอะกลุ่มแรงงานต่างชาติเรียกร้องยกเลิกจำกัดระยะเวลาทำงาน 12 ปีหรือ 14 ปีของแรงงานต่างชาติกระทรวงแรงงานชี้มีการทบทวนอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้กลุ่มเคลื่อนไหวสนับสนุนแรงงานต่างชาติชุมนุมประท้วงหน้ากระทรวงแรงงานในกรุงไทเปนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกข้อจำกัดระยะเวลาการทำงานในไต้หวันของแรงงานต่างชาติซึ่งกฎหมายการจ้างงานมาตรา 52 กำหนดว่าแรงงานต่างชาติทำงานในไต้หวันได้รวมสะสมแล้วห้ามเกิน 12 ปีสำหรับแรงงานภาคการผลิตและ 14 ปีสำหรับแรงงานภาคสวัสดิการสังคมต่อการเคลื่อนไหวดังกล่าวกระทรวงแรงงานแสดงจุดยืนว่าพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายและจะดำเนินการพิจารณาทบทวนอย่างต่อเนื่องในประเด็นระบบการจ้างแรงงานกึ่งฝีมือและการคุ้มครองสิทธิประโยชน์แรงงานต่างชาตินะครับสหภาพแรงงานผู้ดูแลคนสูงอายุแห่งไต้หวันหรือที่เรียกย่อๆว่า SBIPT ได้จัดแถลงข่าวเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นความสำคัญในผลงานระยะยาวของแรงงานต่างชาติทั่วไปที่เรียกกันว่าแรงงานระดับบลูคอล่าด้วยการยกเลิกข้อจำกัดในมาตรา 52 แห่งกฎหมายการจ้างงานซึ่งจำกัดระยะเวลาการทำงานที่ไม่เป็นธรรมและยุติการเลือกปฏิบัติและการเอารัดเอาเปรียบในเชิงระบบนะครับ SBIPT ชี้แจงว่าตั้งแต่บังคับใช้กฎหมายการจ้างงานเมื่อเดือนพฤษภาคม 2535 จนถึงปัจจุบันกฎหมายฉบับนี้ยังคงกำหนดให้แรงงานต่างชาติทั่วไปสามารถทำงานในไต้หวันได้รวมสะสมสูงสุดเพียง 12 ปีนะครับแม้ว่าตำแหน่งผู้อนุบาลจะสามารถขยายได้ถึง 14 ปีหากว่าผ่านเกณฑ์ระบบให้คะแนนแต่การจำกัดระยะเวลาการทำงานยังคงมีอยู่ทำให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะและมีความผูกพันกับผู้ถูกดูแลจำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศตามกฎหมายแล้วให้นายจ้างนำเข้าแรงงานคนใหม่ มาฝึกฝนแล้วก็ทดแทนต่อไป SBIPT ระบุว่าแม้รัฐบาลจะพยายามผลักดันโครงการคงไว้ซึ่งแรงงานที่มีทักษะฝีมือหรือที่เรียกกันว่าโครงการแรงงานกึ่งฝีมือนะครับตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 เป็นต้นมาแต่ว่าระบบการกำหนดโควต้าและการพิจารณาคัดเลือกแรงงานต่างชาติที่จะยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือขึ้นอยู่กับนายจ้างเป็นหลักนะครับแรงงานไม่มีสิทธิ์ในการเจรจาและบริษัทจ้างงานก็ฉวยโอกาสบังคับให้แรงงานที่ได้รับการยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือต้องลาออกแล้วก็เดินทางกลับประเทศเป็นระยะเวลา3เดือนจากนั้นค่อยทำเรื่องเดินทางเข้ามาใหม่เพื่อเก็บค่าหัวคิวรอบใหม่ก็ทำให้แรงงานต่างชาติที่ต้องการจะอยู่ต่อจำใจต้องแบกรับภาระหนักขึ้นนะครับ SBIPT เห็นว่าไต้หวันได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบหรือ CEDAW และอนุสัญญาระหว่างประเทศอื่นๆว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติจึงเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาอย่างแท้จริงนะครับ ด้านสมาคมแรงงานนานาชาติไต้หวันระบุว่าความต้องการแรงงานต่างชาติของสังคมไต้หวันเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ยอดจำนวนแรงงานต่างชาติในไต้หวันสูงกว่า 820,000 คนรัฐบาลต้องยอมรับความเป็นจริงว่าแรงงานต่างชาติไม่ใช่เพียงแรงงานเสริมหรือแรงงานทดแทนภาวะขาดแคลนแรงงานอีกต่อไปแต่เป็นแรงงานหลักทั้งในอุตสาหกรรมการผลิตและระบบการดูแลระยะยาวที่รัฐบาลกำลังผลักดัน จึงเสนอข้อเรียกร้อง 3 ประการได้แก่ 1. ยกเลิกข้อจำกัดระยะเวลาการทำงาน 12 ปีหรือ 14 ปีของแรงงานต่างชาติโดยไม่มีเงื่อนไข 2. ปรับปรุงแก้ไขระบบและเงื่อนไขการว่าจ้างแรงงานกึ่งฝีมือให้มีความเป็นธรรมโปร่งใสและคุ้มครองสิทธิประโยชน์แรงงาน 3. เปลี่ยนมาใช้ระบบการจ้างตรงแทนระบบการจัดส่งผ่านบริษัทจ้างงานโดยสมบูรณ์ ต่อข้อเรียกร้องดังกล่าวกระทรวงแรงงานกล่าวว่าหากขยายหรือยกเลิกการจำกัดระยะเวลาการทำงานในไต้หวันแรงงานที่อยู่มานานอาจจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนสถานะหรือยกระดับเป็นแรงงานกึ่งฝีมือได้ไม่เป็นผลดีต่อการคุ้มครองสิทธิประโยชน์แรงงานและไม่สอดคล้องกับนโยบายการอนุญาตให้แรงงานต่างชาติที่มีทักษะฝีมืออยู่ทำงานในไต้หวันต่อไปได้นะครับกระทรวงแรงงานกล่าวว่าหากแรงงานได้รับการเปลี่ยนสถานะเป็นแรงงานกึ่งฝีมือแต่ไม่ได้รับค่าจ้างตามสัญญาหรือได้รับค่าจ้างต่ำกว่าที่กำหนดจะมีการลงโทษนายจ้างตามกฎหมายบังคับให้จ่ายค่าจ้างตามกฎหมายและจำกัดสิทธิในการยื่นคำขอในอนาคตพร้อมทั้งอนุญาตให้แรงงานต่างชาติสามารถเปลี่ยนนายจ้างหรือหางานใหม่ผ่านศูนย์จัดหางานของรัฐได้นะครับ ต่อไปมาฟังข่าวจับ 16 ผีน้อยไทยแอบทำงานในโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ในนครนิวไทเป พบทำงานวันละ 12 ชั่วโมงค่าจ้างถูกหักเหลือชั่วโมงละ 80 เหรียญนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปได้รับแจ้งว่ามีโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ในนครนิวไทเปแห่งหนึ่ง มีการว่าจ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายเข้าทำงานเป็นจำนวนมากจึงประสานกับตำรวจท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบนะครับสามารถจับกุมนักท่องเที่ยวชาวไทย 16 คนขณะเดียวกันก็จับกุมนายหน้าชาวไต้หวันรายหนึ่งข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายการจ้างงานและแสวงหาผลกำไรอย่างผิดกฎหมายส่งดำเนินคดีต่อสำนักงานอัยการนิวไทเปนอกจากนี้ยังจับเจ้าของโรงงานส่งให้กองแรงงานนครนิวไทเป ลงโทษปรับตามกฎหมายนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้ง 16 คน ถูกควบคุมตัวและส่งกลับประเทศตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปแถลงว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีว่าโรงงานแปรรูปเนื้อไก่แห่งหนึ่งในเขตวูกูนครนิวไทเป มีการจ้างชาวต่างชาติเข้าทำงานจึงตั้งคณะทำงานตรวจสอบเมื่อได้หลักฐานที่ชัดเจนแล้วนะครับสนธิกำลังจากหน่วยงานอื่นๆเช่นว่าตำรวจท้องที่สำนักงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกองแรงงานนครนิวไทเปเป็นต้น เข้าตรวจสอบโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ดังกล่าวพบแรงงานผิดกฎหมาย7คนหลบซ่อนตัวอยู่ในช่องเล็กๆหลังโรงงานและอีก9คนอยู่ในหอพักรวมทั้งหมด16คนและยังพบชายชาวไต้หวันวัย50ปีคนหนึ่งเดินอยู่บริเวณใกล้โรงงานมีพฤติกรรมที่ต้องสงสัยว่าเป็นนายหน้าผิดกฎหมายหลังสอบปากคำชายชาวไต้หวันรายนี้ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ดูแลและจัดหาที่พักให้แรงงานไทยกลุ่มนี้จริงแต่ก็บ่นกับเจ้าหน้าที่ว่าตนเก็บค่าหัวคิวเพียงชั่วโมงละ30เหรียญต่อคนแต่ยังต้องให้ที่พักฟรีถือว่าเป็นธุรกิจที่ขาดทุนนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวไทยดังกล่าว ทำให้แรงงานไทยกลุ่มนี้นะครับยอมเปิดใจและยอมรับว่าเดินทางเข้าไต้หวันด้วยฟรีวีซ่าเพื่อหวังมาหาเงิน เมื่อเดินทางถึงมีชายชาวไต้หวันไปรับตัวพาไปทำงานในโรงงานแปรรูปเนื้อไก่ดังกล่าวต้องทำงานวันละ12ชั่วโมงหลังหักค่าหัวคิวและค่าดูแลแล้วได้ค่าจ้างเพียงวันละประมาณ960เหรียญโดยก่อนการเดินทางมาได้จ่ายเงินค่าหัวคิวให้กับนายหน้าในไทยคนละประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทแต่สุดท้ายกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายนะครับ โฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนครนิวไทเปกล่าวว่านายจ้างชาวไต้หวันพยายามหลีกเลี่ยงกฎหมายการจ้างงานด้วยการจ้างชาวต่างชาติเข้าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยกดค่าจ้างเพื่อเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของตนขณะที่นายหน้าก็หักเงินค่าหัวคิวและค่าดูแลจากค่าแรงเพียงเล็กน้อยของแรงงานผิดกฎหมายถึงเดือนละ 7,000 เหรียญต่อคนทำรายได้ถึงเดือนละเกือบ 100,000 เหรียญไต้หวันการร่วมมือกันระหว่างนายจ้างกับนายหน้าทำให้แรงงานผิดกฎหมายถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างหนักและคำกล่าวอ้างของนายหน้าที่ว่าเป็นธุรกิจที่ขาดทุนนั้นก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับหลังการตรวจสอบนายหน้าผิดกฎหมายและเจ้าของโรงงานถูกดำเนินคดีตามกฎหมายการจ้างงานส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้ง16คนถูกควบคุมตัวและเตรียมส่งกลับประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับ